สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆพ่อๆแม่ๆนักเสี่ยงโชคผู้ชื่นชอบในตัวเลขแนวทางทุกๆคนนะครับผมมาคลิปนี้ก็มาพบเจอกับแอดเปาบุญจิ้นอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับแอดเปาบุญจิ้นก็จะมานำเสนอนะครับโค้งสุดท้ายนะครับผมก่อนเข้าไปดูข้อมูลตัวเลขแนวทางนะครับแอดก็ขอฝากคำเตือนประจำช่องนะครับผมข้อมูลที่เห็นต่อจากนี้เป็นข้อมูลการคำนวณจากสถิติตัวเลขเดิมที่ออกแล้วนำมาคำนวณเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณก่อนนำไปใช้ทุกๆ ครั้งนะครับผม ครับก็เข้ามาดูที่ข้อมูลตัวเลขแนวทางเลยนะครับก็มีตามนี้นะครับผม คาดเน้นแล้วสรุปแล้วนะครับผมก็มีตัวเลขนะครับที่วางวิ่งไว้สองตัวเหมือนเดิมนะครับผมมีห้าและหกนะครับเด่นไปที่หกรองห้านะครับผมจับคู่ก็มีหก หนึ่ง หก สอง หก เก้านะครับ สามตัวนะครับก็มีหก สอง แปดและสาม หก แปดเท่านี้ตามนี้นะครับผม สามารถสลับสับเปลี่ยนกันได้นะครับผม และเป็นไปได้ทั้งบนและล่างนะครับ ยังไงแล้วนะครับขอให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับพ่อๆแม่ๆนักเสี่ยงโชคผู้ชื่นชอบในตัวเลขแนวทางนะครับทุกๆคนนะครับจงโชคดีโชคดีครับ